สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องตะวันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ จะเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบน เลขเด่นล่าง มีจากหลายๆท่านด้วยกัน มารับชมหน้าแรกกันนะครับ หน้าแรกเป็นเลขปักหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ของแอดจ่าเขากรวดนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นหลักหน่วยบนมาห้าตัว เน้นไปสามตัว ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เพราะว่าเน้นไปที่หลักหน่วยบน แต่ห้าเข้ามาที่หลักสิบบนนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง หลุดไปสามงวดนะครับ หลุดทั้งสามงวด เพราะว่าเน้นไปที่หลักหน่วยบน สำหรับวันนี้จากเขากรวดให้เลขเด่นหลักหน่วยบน หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เน้นสามตัวก็คือเลขหนึ่ง หก แปดนะครับ เน้นไปที่หลักหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ ให้มาห้าตัวด้วยกัน แต่บางงวดก็ให้มาหกตัวนะครับ เป็นเลขเด่นสองตัวบนของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาให้เข้าสองตัวนะครับ ให้เข้าที่เลขสองและเลขห้า สลากออกสามห้าสอง แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังสี่งวดที่ผ่านมา เข้าหลักสิบหน่วยบนมาแล้วทั้งหมดสี่งวดด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วสี่งวดติด สำหรับวันนี้แอดมีตังให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนห้าตัวมีเลขเด่น ห้าสองสี่เจ็ดศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบน รอบนี้มาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยล่างกันนะครับ มาได้ในสองตัวล่างให้เลขเด่นล่างมาห้าตัวของแอดมีตังนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เข้าสองตัว ให้เข้าศูนย์และสอง สลักออกสองศูนย์นะครับเข้าไปสองตัว ถ้าดูสีงวดที่ผ่านมา หลุดล่างไปหนึ่งงวด เข้าล่างได้สามงวด สำหรับวันนี้แอดมีตังให้เลขเด่นล่างห้าตัวมีเลขเด่นก็คือ สามหนึ่งแปดเก้าศูนย์ สามหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นบน เลขเด่นล่างกัน ให้มาสามตัว นำเลขเด่นทั้งสามตัวไปจับชุดสองตัวบนสองตัวล่าง ของลาภผลพูนทวี งวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นที่เลขสามนะครับ ส่วนการจับชุดสองตัวให้เข้าที่เลขสามห้านะครับ ถ้ามองตามนี้ก็เป็นคู่โต๊ดบน แต่ถ้าเราดูตามสถิติสี่งวดที่ผ่านมา ให้เข้าเด่นได้ทั้งสี่งวดติดนะครับ บางงวดให้เข้าบน บางงวดให้เข้าล่าง สำหรับวันนี้ลาภผลพูนทวีให้เลขเด่นบนล่าง ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด ชุดสองตัวบนล่างเด่นก็คือเลข ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหก นะครับ ระหว่างที่ทุกท่านรับชมคลิปกันนะครับ แอดฝากทุกท่านช่วย คลิกคำว่าสมัครนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสมัครจะได้รูปภาพด้านซ้ายมือ และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับให้มาสองตัว และเน้นหนึ่งตัว ซึ่งเป็นเลขเจาะใจของแอดลุงหวังนะครับ พร้อมให้ชุดสองตัวชุดสามตัวมา งวดที่ผ่านมาให้ห้ากับสี่เด่นบนล่าง ก็เข้าไปที่เลขห้านะครับให้เข้าบน ส่วนการจับชุดหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเข้าเด่นมาแล้วทั้งหมดสามงวดติดด้วยกันนะครับ บางงวดก็ให้เข้าบน บางงวดก็ให้เข้าล่าง สำหรับวันนี้เลขเจาะใจของแอดลุงหวัง ให้สี่กับห้าเด่นบนล่าง เน้นไปที่เลขสี่นะครับให้สี่เน้น ชุดสองตัวคู่เงินก็มีชุด สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ชุดสามตัวบนขุมทรัพย์ห้า สี่ แปดนะครับ ตัวเลขอาจจะเล็กแต่ว่าแอดก็อ่านให้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่น ของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ให้เลขเด่นมาสองตัว จับชุดสามตัว จับชุดสองตัวมาให้นะครับ ถ้าดูในสองงวด งวดแรกให้เข้าเด่นที่เลขศูนย์และเลขเจ็ดนะครับ ให้เข้าสองตัวบนศูนย์เก้า ชุดสามตัวก็หลุดไปนิดเดียว ส่วนงวดล่าสุดก็ให้เข้าที่เลขห้านะครับให้เข้าบน พร้อมตั้งให้เข้าสองตัวบนนะครับที่เลขห้าสอง ชุดสามตัวก็เหมือนเดิมครับหลุดไปนิดเดียว งวดนี้เสือตกถังพลังเงินดี ให้เด่นศูนย์ ลองที่เลขสี่นะครับ จับชุดสามตัว จับชุดสองตัวมาให้ตามภาพเลยนะครับ จากนั้นมาดูเลขบังเอิญกันนะครับ ซึ่งจะให้มาสองตัวด้วยกัน เป็นเลขเด่นบนและเลขเด่นล่าง งวดที่ผ่านมาให้เข้าบนนะครับให้เข้าที่เลขห้า แต่ถ้าดูสี่งวดที่ผ่านมา ให้เข้าเด่นได้ทั้งสี่งวดติดเลยนะครับ ให้เข้าบนและให้เข้าล่าง สำหรับวันนี้เลขบังเอิญให้ เลขเด่นบนล่างมาสองตัว เลขเด่นก็จะมีเลขห้าและเลขเก้านะครับ ให้เด่นบนล่างห้ากับเก้า มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับให้มาสองตัวเป็นเลขของบังเอิญชอบตัวไหนก็มองดูนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นล่างกัน เลขติดล่างของแอดนาคิโนให้มาห้าตัวนะครับ สองงวดที่ผ่านมา สิบหกพฤษภาคมหลุดไปนะครับหลุดทั้งห้าตัว ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าล่างสองตัวนะครับ ให้เข้าที่เลขศูนย์และเลขสอง สลักออกสองศูนย์นะครับ สำหรับงวดนี้แอดนาคิโน ให้เลขติดล่างเลขเด่นล่างห้าตัว มีเลขเด่น สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สี่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่าง จากนั้นมาดู ชุดเต็มกันนะครับชุดเต็มสองตัวบนและสองตัวล่าง เป็นชุดเด่นไปและกลับ ของแอดคุณยายผารักคำนวณ งวดแรกให้เข้าบนที่เลขเก้าศูนย์ในตัวกลับ และให้เข้าล่างที่เลขแปดเจ็ดนะครับ สามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ส่วนงวดล่าสุดบนไม่เข้านะครับให้หลุดไปนิดเดียว แต่ว่าให้เข้าล่างที่เลขสองศูนย์ตรงๆนะครับ สามห้าสองและสองศูนย์ สำหรับวันนี้แอดคุณยายผารักคำนวณให้ชุดเต็มบนล่าง มีชุดเด่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด จนถึงสุดท้ายนะครับบรรทัดสุดท้ายมีชุดเด่น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าแปดนะครับ ชุดนี้มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ และก็เป็นเลขไปและกลับ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี ที่เก้ามีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง แล้วก็ฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านในเลขเด่น สวัสดีครับ